หายใจ one two three go หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดอ่าเวลาไปปลายเสียงอย่าแผ่วนะ เตรียมตัวหายใจ one two three go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดดีมากลูกอ่าตรงนี้จะเริ่มเปล่งเสียงดังขึ้นหน่อยนะ เตรียมตัวหายใจ one two three go สองสามสี่ห้าหกไม่เป็นไรไม่เป็นไร <coughs> จิบน้ำไหมไปจิบน้ำเตรียมตัวหายใจ one two three go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะตัวฟาอย่าลืมนะที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ายังไงตัวฟาอย่าลืมเปล่งเสียงถ้าไม่กล้าปล่อยเสียงเสียงก็จะไม่ออกโน้ตก็จะไม่ถึงโน้ตนะจ๊ะเตรียมตัวหายใจ one two three go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด very good อ่าตัวซอนมันก็จะโหดๆหน่อยสำหรับมือใหม่อย่าลืมเปล่งเสียงเตรียมตัวหายใจ one two three go หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด <laughs> ไม่เป็นไรใหม่ๆก็อย่างนี้ขอตัวซ่อนอีกทีอย่าออกนอกเฟรมเยอะลูกโอเคหายใจนะเรื่องสำคัญเลยหายใจเตรียมตัวหายใจนะ one two three go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดโอเคพอแค่นี้ <laughs> เก่งมาก